ว้าว อันนี้พามาดู ดอกลีลาวดีนะคะ มีแต่ดอก ไม่มีใบเลย เมื่อก่อนนี้ป้าเปียกเคยเอาคลิปลงให้ดูตอนที่ช่างย้ายออกมาบอนออกมาจากที่หน้าห้องตรงที่จะทำห้องพี่ปอยนะคะ มันต้นใหญ่มาก แล้วก็ดอกดกมากอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องเอาออกมันกีดขวาง ก็ออกมาก็เสี่ยงๆเนาะว่าจะติดหรือไม่ แต่ตอนนี้นี่ยืนยัน ยืนยันนะคะ ก็คือติดแล้วหลักฐาน โอ้โยกเยกโยกเยกมือไม่นิ่งเนาะ อันนี้ก็คือติดนะคะ แต่ว่าก็ติดแบบยังไม่แตกกิ่งแตกใบเท่าไหร่ แต่มีดอกก็คือไม่ตายนะคะ ดอกออกมาสวยงามมากเลย ตอนนี้น้องปอมก็มาช่วยขนด้วยนะคะ ดีที่หลานก็ยังไม่เปิดเทอม กลางที่เป็นกิ่งไผ่กิ่งหยังออกไปนำลงละ มันมีกิ่งไผ่ตรงนี้ เอาออกนำ เอากิ่งไผ่ออกนำ ล้อรถเขาเสีย มาลาเร็ว แนม เอานี่ออกนำให้ด้วยนั่น กิ่งนั่น กิ่งขี้เหล็กนั่นออกมาด้วยหน่อย กิ่งไม้ กิ่งไม้แห้ง เนี่ย กิ่งไผ่นี่ก็ต้องเอาออกไปด้วยนี่ อู้ มันไม่ได้เข้าสวนนี่มันรกเนาะ ที่ไหนคนไม่ได้ผ่านมามันก็จะรกมากๆเลย โอ้ย ขาจะรอดไหมเนี่ย แห้งแล้งแบบนี้ ถ้าฝนไม่มาง่ายๆนี้เราจะรดไหวไหมหนอ เพราะว่ามันมีที่แห้งเยอะเลย กันเกานี่ก็เอาไม่ถึงเนาะ อยู่สูงมากเลย ดอกกันเกานี่อยู่สูงมากข้างบน ลุงกำลังเปิดประตู แล้วก็จะไปตัดแต่งกิ่งตรงนี้นะคะ ป้าซูมจ้ะ เอาลูกมันออกเลย เอาของไว้ เอาลูกมาให้นะ อันนี้คือคุณลุงจะไปตัดกิ่งอันนี้นะคะ นี่แหละพวกนี้เอาออกเนี่ยมันจะ โอ้โหมีไม้อยู่ตรงนี้อีก ที่ตัดลงไว้แห้งก็มีที่ห้อยย้อยลงมาต้องตัดอีกก็มีนะคะ ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว นี่คือที่จะมาตัดออกนะคะ โอ้อันนี้ดอกลีลาวดีม่วงพวงที่สวยมากเลย ป้าเข้ามาที่สวนป้าก็มาเก็บ ภาพดอกไม้ โอ้ย จะเป็นติ่งเนาะมือกระไดบ่นิ่ง มาเก็บภาพดอกไม้สวยๆเอาไว้เป็นความทรงจำเพราะว่าลีลาวดีนี่ออกปีละหนึ่งครั้งนะคะ ก็สวยงามมากเลย ม่วงพวงนะคะ อยู่ตรงนี้ ว้าว สวยสวยสวย สวยมากเลย